อ่ะมาครับลูกค้ามาดูเจ้าตัวนี้ มือสองดีเซลเท่าไหร่ครับโตโยต้า
โตโยต้า หนึ่ง ดี แซด ทูครับ
หนึ่ง ดี แซด ทู หนึ่งจุดห้า ตัน
ใช่ครับ
รุ่นมินิมินิอย่างนี้ อ่ะก่อนอื่นก่อนจะสตาร์ทตัวนี้เราเคลียร์อะไรให้ลูกค้าบ้าง
เราเปลี่ยนถ่ายของเหลว
อ่ะ
ทั้งระบบเลยเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง
เปลี่ยน ครับ
แล้วก็พวกซีลต่างๆที่มันซึมๆเราก็เปลี่ยนให้หมดเลย
อ่า อ่า อ่าอะไรซึมๆเปลี่ยนหมด
แล้วก็ ใช่ครับซีลกระบอกเนี้ยเราใช่สายไหนที่ชำรุดเราก็เปลี่ยน
ทิ้งกระบอกเปลี่ยน อ่า
ครับผมแล้วก็จะมีพวกเก็บระบบสายไฟระบบไฟฉุกเฉินไฟต่างๆรอบคัน
อ่า
ครับผม
ไฟฉุกเฉินอ่านี่ใหม่อยู่เลยเนี่ย
ไฟเช็คทุกอย่างครับ ใช่ครับ
สติ๊กเกอร์ยังติดใหม่ยางด้วยนี่
ยาง
ยางด้วยป่ะ
ไม่ครับอันนี้ยาง
อ๋ออันนี้ยางเดิม
ใช่ครับ
อ่ายางเดิมๆรถเปลี่ยนถ่ายของเหลว
ใช่ครับ
หมด
แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับ
แบตเตอรี่ก็ใหม่
ใช่ครับ
อ่า คราวนี้ลองสตาร์ทเลยครับ ตัวนี้นะครับผมราคาไม่แพงเลยเราก็ Multi-X เราก็จะมีทั้งมือหนึ่งและมือสองให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะครับผม อ่ะลองขับวนให้หน่อยก็ได้หน้าร้านเรานะครับผมอยู่ตรงริมถนนบางนาตราดกมอ่าสิบแปดนะครับผม ลูกค้าเหรอสวัสดีครับเฮีย บอกไปบอกบอกโอมหรืออะไรมาช่วยก็ได้ครับตามสบายครับเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไป อ่าตัวนี้นะครับ หน้าร้านเราอยู่บางนาตราดกมสิบแปดตรงอ่าตรงข้ามศูนย์ซูบารุเนี่ยลูกค้ามาดูมาชมได้อยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะครับผมก็จะเห็นชัดเลยเอาแบบเบรกจึ๊กจึ๊กนะ อ่าเบรกอยู่ไหม
ดีครับ
เบรกไม่อยู่นี่หน้าแตกกันนะถ่ายคลิปวิดีโออยู่เอออ่ะยกขึ้นยกลง
ก็ ดูดี
อ่า นี่นี่ถามเป็นความรู้อ่ะถ้าเราเอาเอามุมมองเราไม่ใช่คนขายอ่ะ เราเป็นคนที่จะไปซื้อไอ้คันเนี้ยเราต้องดูอะไรบ้าง
อ๋อ
เอาแบบไม่ไบแอดเลยนะเอาแบบ ไม่ใช่อยู่ Multi-X อ่ะ
ครับ
เราเราจะไปซื้อของเขาอ่ะ
อ๋อ
จะดูอะไรบ้างว่าเราไม่โดนหลอก
เอาแบบแรกเลยสตาร์ทเครื่องดูก่อนเลยไงดูง่ายๆเลยสตาร์ทเครื่อง
อ่า สตาร์ทเครื่อง
ติดง่ายหรือเปล่าติดง่ายเร่งดู มีควันไหม
อ่า
อ่า พื้นฐานเลย
นี่ถ้าเรา ถ้าถ้าเองทำคันนี้แล้วเบิร์ลแล้วควันออกเต็มเลยทำไงนะ <laughs>
อันดับสองคือ
อ่าอันดับสอง
ระบบปั๊ม
อ่ะเดี๋ยวนะอันดับแรกคือสตาร์ทติดง่ายไหมแล้วเร่งเครื่องควันควนออกไหม
ใช่ดูง่ายๆเลยดูแค่นั้นพอ
อ่า อ่า
ถ้ามีควันดำควันขาวเนี่ยมันก็ยังแบบ
น่าจะมีอะไรนี้หน่อย
ใช่ครับผม
อ่าอันดับสอง
ระดับสองคือระบบไฮดรอลิกเนี่ย
ไฮดรอลิก
เราแบบมันต้องเร่งเครื่องเลยเราต้องยกเนี่ยมันต้องขึ้นเลย
อ่า
เหมือนรถใหม่เลยความหงายเนี่ยไม่ต้องไปเร่งเครื่อง
อ๋อ
เดิมๆอ่ะคือต้องยังไงก็ต้องขยับได้
อ่า
ถ้าต้องแบบต้องเร่ง เร่งเครื่องอย่างเงี้ย มันไม่มันมันปั๊มมันไม่แรง
อ่า
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือรถคือรถปกติ
อ่าถ้าอย่างนี้คือรถปกติแต่ถ้าไหนต้องเร่งก็มันอาจจะเป็นราคาถูกหรือเปล่าหรือยังไงก็ต้องไปต่อรอง
ใช่ครับ ใช่ มัน ใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนพวกเดินเข้าเกียร์เหมือนกันเดินหน้าครับ
อันนี้เดี๋ยว อันดับสองแล้วต่อไปสาม
สองแล้วครับ สามครับเดินหน้าถอยหลังเนี่ยถ้าเราผลัก ถ้าต้องเร่งเครื่องช่วยนะ ถ้าได้ผลักเกียร์เดินหน้าถ้าเร่งเครื่องช่วยนะ อันนั้นคือเกียร์มันจะไม่ค่อยมีแรง
อ๋อ อ่า
อันนี้คือไม่ต้องเร่งเลย
อ่า
ผลักเนี่ยไปเลย
อ่า
ไปโดยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อ่า อ่า
ถอยหลังเหมือนกันครับ
สามแล้วเรื่องอันนี้เรื่องเกียร์
ครับ
ไปแล้วต้องต้องไม่ได้เหยียบคันเร่งช่วย
ใช่ครับ
อ่า
ลำดับที่สี่ระบบเบรกครับ
สี่มีไหมเบรก
ระบบเบรกเนี่ยคือเราเหยียบ
วันนี้เบรกอยู่ง่ายมั้ง
ใช่ครับเหยียบแค่ไว้เงี้ย ถ้าบางรุ่นมันก็จะถ้ามันไม่ดีมันก็ค่อยๆจม
อืม
ค่อยๆจมแล้วก็เบรกแบบต้องเหยียบเหมือนใช้แรงเหยียบไปเยอะอย่างเงี้ยใช่ระบบเบรกก็อาจจะเหมือนกับ
อืม สี่ละห้ามีไหม
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ดูง่ายๆแค่นั้นพอครับ
อ่ะถ้าห้าก็ดูภาพลักษณ์ภายนอกว่า
ได้ครับ
ลูกค้าพอใจไหม
ไฟเบย ลูกค้าที่ต้องการให้ติดหมดให้อย่างเงี้ยครับ
อ่ะไฟติดหมดไหมอันนี้
แต่อย่างพวกเนี้ย
ที่ที่เราบอกไปเนี่ยสี่หัวข้อหลักๆเนาะ
ใช่ครับ
ว่าถ้าดูดีแล้วอ่ะ ถ้าเอาไปแล้วมีปัญหาอีกจะเสียตังค์ไม่เยอะละ
ใช่ครับ
อ่าเราจะซื้ออะไรกับเขาเราดูสี่อันหลักๆนี้ให้ให้ชัวร์
คือแบบ ใช้งานก็ใช้ได้ดีกว่า
อ่า
การขับเคลื่อนถ้าเกียร์แรงเงี้ยเราก็ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะ
อ่าก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
ก็ต้องดูเอานะฮะ
ครับ
ทั้งหมดที่ผมบอกไปเนี่ยให้ให้ช่างก๊อฟมาช่วย confirm อีกเนี่ยคือ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อเราก็ได้ซื้อกับใครก็ได้เอาวิธีนี้ไปดูเพื่อให้ลูกค้าไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเยอะนะเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวมาแจกเราขึ้นครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ก็เนี่ยครับผม มาดูที่เราได้บางนาตราดกมสิบแปดมาก็มาเจอทีมมาเจออะไรก็จะอธิบายกันอย่างเงี้ยแหละตรงๆง่ายๆลูกค้าก็มาดูมาดูเสร็จอ่าอยากได้ option อะไรเพิ่มก็ก็แจ้งกันเข้ามานะฮะยังไงฝากมาดูตรงนี้ด้วยเนาะครับขอบคุณครับ